อ่ะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะที่ผมแซมเกมทีวีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะวันนี้อยู่เกมเอ่อ Diner Dash นะ Diner Dash ก็เป็นเกมเก่าอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาทดลองระบบเสียง ระบบไมค์ระบบอัดเกมนะ ก็ห่างหายกันไปนานกับเกมคอมนะ คือผมไม่ได้เล่นนานมากอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัสลมา อันนี้คืออะไรนี่คือยอดไม่ถึงหรือเปล่า เออทำไมถึงไม่ได้ดาว ใช่ปะ ลองดูก่อนนะ ไม่ยอดไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ยอดพันห้า พันห้าก็ตัวเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ อูยังไม่ทันได้เริ่มงานเลย ตัวละครเราหาวซะแล้วนะ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านโสมๆเจ้าเดิมเจ้าเก่าก็เป็นเกมยุค เก้าศูนย์แปดศูนย์ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีใครรู้จักกันหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นครัว พอครัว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 ครัว ชึบรับออเดอร์นะ ไม่มีอะไรมาก แต่เมาส์เมาส์เหมือนจะไม่ดี เมาส์เมาส์ ก็เราลากตัวละครมาใส่ที่โต๊ะนะ อึ๊บอัพอึ๊บอัพอ่าเช็คบิล เช็คบิลรับออเดอร์เก็บจานเอาจานเข้ารถเข็นเอาบิลออเดอร์มาไว้นี่ปึ๊บปั๊บเอ้าเฮ้ยทำไม เออ ถ้าตัวละครนั่งที่เดิมสีซ้ำๆนะมันก็ จะได้คูณสอง จากคะแนนห้าสิบเราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยคะแนน ชึบชึบชึบชับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมละครเลยวะเอาแดงไว้นี่ น้ำเงินไว้นี่ ลืมดูเลย อ่ะ เรียบร้อยเก็บจานจานใส่รถเข็น โอ้ลากลากยากเหลือเกินลากลำบาก อืมเออ อะไรอืมอะไรอืมเลยอะไรอืม เดี๋ยวไอ้นี่มันเพิ่งกินนะ อะไรอืม ชื่อเอ้ยลืมเอาออเดอร์เบอร์เบอร์โต๊ะเบอร์สามส่งมาเนี่ย เออว่ะ ปึ๊บอ้าว ไอที่มันมานี่คืออะไร ก็เราอยากได้คะแนนนะเยอะๆนะเราต้องเอาสีให้มันตรงกับตัวมันนะ อย่างไอตรงนี้เป็นเห็นไหมสีแดงซ้ำๆมันจะเป็นคูณสองก็เราก็ ไม่มันจะเป็นคูณสามไอ้สวยน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเนี่ย เอ้ยเมาเมาเมาหนักแล้วเมาเมาเมางานหนัก งานยับเขาเรียกงานยับ มันก็จะเป็นคูณสองนะ ถ้าสามตัวจะเป็นคูณสาม สี่ตัวก็คูณสี่แต่ไม่เคยจะถึงเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่วนใหญ่แม่งงานหนัก ไอ้จ่ะไอ้จ่ะ มาแล้ว มาแล้ว เหมือนเราจะกำไรแล้วเนี่ย เหมือนจะกำไรแล้วนะท่านผู้ชมฮะ เอาเช็คบิลบวกห้าสิบไม่เหรียญร้อยยี่ โอ้กำไรนะเรากำไรห้าร้อยสี่สิบโอ้โตนี้อีก สามร้อย เจ็ดร้อยสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเรียบร้อยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะก็จะมาทดลองระบบดูสักเกมสองเกมนะมากำไรกำไร สิบโต๊ะไม่มีขาดหายไม่ใช่สิบโต๊ะสิบคนนะเราออเดอร์สิบคนไม่มีขาดหายคนหรือเล่นเป็นโต๊ะเล่นเป็นบิลได้ไหม เราออเดอร์ทั้งหมดสิบบิลอันนี้ก็เป็นอ่าสามคน เราสามคน ชงใจพูดไม่ออก เฮ้ยเมาส์เมาส์ เอางานหนัก เอาแล้วไงเมาส์งานหนักระวังทิ้งไว้นาน ไม่ได้ใช้งานนานมากเมาส์อะเมาส์เมาส์ and เมาส์ นี่ไงเรียบร้อยปุ๊บ พ่อครัวมาแต่เงา มาแต่เงาพ่อครัว ชับชับชับเออรับบิลรับบิลแล้วก็ไปส่ง มีใครเคยเล่นไหมเกมเก่าขนาดนี้ มันยังเล่นสนุกอยู่นะสำหรับผมผมว่า ไม่เอาสังคมออนไลน์อะไรอย่างนั้นอ่ะเออแบบ คลายเครียดเล่นคลายเครียดเขาเรียกว่าเล่นคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด นี่ไง เขาเรียกก่อนบ่ายคลายเครียดแต่ตอนนี้เราก็เล่นอยู่เวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้าตีสองนั่นเองนะ ไม่ค่อยมีเวลามาอัดเกมลง YouTube เท่าไหร่ อันนี้ก็กินหมดเช็คบิลนะบวกห้าสิบ ไอแดงมาว่ะไอแดงมาแล้ว เฮ้ย เมาส์เมาส์เมาส์กูหนักแล้วอึบอับเออ จริงๆถ้าเอาไว้ข้างบนนั่นได้คูณสองอะไร มันพลาดมันพลาด ปึ๊บพับโอ้ยน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินมา เออนี่ไงคะแนนคูณมาแล้ว ไอ้สองเลย โอ้ มันเรายังจะไม่กำไรปะเนี่ยสามพันวะ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วไอ ออเดอร์สี่มา มาสี่คนเลยสี่คน มันมากันสี่คนเลย ตายแล้วไงรอก่อนโต๊ะเต็มรอก่อนนะน้องนะ ได้กินทุกคน เฮ้ยนี่ก็มาสามว่ะตายแล้ว รอก่อน เรียบร้อย เออเดี๋ยวได้คูณสองอีกคนนึงเอ้ยนี่มา ไอหลังไอหลังมาก่อนโอ้ตายแล้ว ตายแล้วยังไม่ได้คูณเนี่ยโต๊ะนี้ไม่ได้คูณเลยดูดิเสียคูณเพราะว่าเราต้องเอาไอแดง เอาไอแดงมาเข้าอุ้ยแต่ได้คูณคูณรอดอยู่นะ ไม่มามา ปึ๊บปั๊บเออได้ได้โต๊ะนี้ยังดี งานยำ โต๊ะนี้ก็ได้โต๊ะหนึ่ง โต๊ะสองเร็วโต๊ะสองเร็ว โอ้มาอีกแล้วได้ได้เบอร์หนึ่ง อู้คะแนนเราเกินแล้วนี่ อ๋ออันนี้ให้ถึงยอดเจ็ดพันได้ไหมเนี่ย จะไปถึงไหม รอก่อนอุ้ยไม่ได้เสียเงินว่ะ อ่ะได้ฝั่งหนึ่งก็ยังดี เอาอาหารมาเสิร์ฟ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วเนี่ยอู้ อู้ โอ้เมาส์เมาส์งานหนักแล้วเมาส์ เมาส์ อึ๊บนี่ไง อึ๊บ นี่ไงเออได้คูณสอง อันนี้บอกรอนานแล้ว มึงรอก่อน มึงรอก่อน นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะสองคนได้ไหมล่ะเดี๋ยวเสริมเก้าอี้เอา คุณลูกค้ารอก่อนนะตอนนี้ตอนนี้เราเกินยอดแล้วนะครับเกินเส้นแล้วที่แรกมันเท่าไหร่นะมันสามพันหรือพันห้าวะ เออแต่เกินแล้วนะ เกินแล้วคนจะเกิดหยุดไม่ได้หรอก ชึบชับนี่ไงเสร็จละไม่มีโต๊ะคูณไหมไม่มีคูณสาม อืมได้อันหนึ่งก็ยังดี เรียบร้อย อ่ะเอาจานไปด้วยเออนี่ เรียบร้อย เก็บจาน ห้าพันเก้าอ่ะ ปึ้งแล้วนะห้าพันเก้าเนี่ยปึ้งแล้วนะแล้วก็เอามาใส่นี่ พ่อครัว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 พ่อครัวของเรานะ มาแต่เงานะมาแต่เงา เอ้ยพ่อครัวมันหายนี่ก็หายเหมือนกันว่าเตามึงเอาเตากลับด้วยอ่ะ พ่อครัวมึงเล่นขโมยเตาแล้วอ่ะ ยืนกดดันเขาเรียกว่ายืนยืนยืนกดดันยืนกดดัน ชิบชับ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  เขาเรียกว่า ยืนกดดันลูกค้าไม่ไงขาด อีกพันหนึ่งนะไม่งั้นโอ้ perfect เลยอะ perfect โอ้ไม่มีขาดหายสักออเดอร์เดียวเลยนะ พอแล้วพอแล้วก็มาลองให้ดูเท่านี้นะ เออกับสุนัขเกมเดี๋ยวเรามาลองให้ดูเท่านี้นะไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างนะก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะว่าก็มาทดลอง test ทดลองเสียงการคลิปเสียงใหม่เสียงเกมนะเฮ้ยเฮ้ยเจอใหม่คลิปหน้า bye bye นะ
ที่มันคือปอกแปะกระเทาะตรามึงแตกได้เหมือนกันในสายมาดีเลยมึงปอดแหกเข้าไปในกรงไม่เหลือทรงเลยสาย